ขอเจอคนเขียนเลยครับ คนเขียนครับเชิญเลยครับ คนเขียนมาแล้วครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก รู้มาตลอดว่า น้องปลื้มเรา
ดีใจค่ะ ตั้งใจมาเลยค่ะ
ฮะ ครับ
ครับ
พอเจอแล้วเป็นไงฮะ
เดี๋ยวผมไม่เคยเขิน ผมไม่เคยเขินพี่สาวต่อหน้าทุกคน
วิว
ครับ
เขินไปกันหมดทีนี้
ใช่
เอออักอัก
ไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มาทำเอออักอัก
ครับผม เคยเจอยูกยองใช่ไหมครับผม
เคยเจอค่ะ
ที่ปารีสป่ะ
ค่ะใช่มิลาน
ใช่ไหมครับผมตอนนั้นเขาก็แซวผมกัน
นะ แต่ว่า
อืม
ยังไงไหนฟ้องได้
เฮ้ยน้องแบมอิจฉายูกยองแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับผม จริงๆก็แอบอิจฉาแบบทำไมเวลาผมไปแล้วไม่เจอใครบ้าง
เออแล้วเราก็ไปคอมเมนต์ว่าเราเป็นนกอะไรนะ
<laughs> อะ
เรานกอะไรอ่ะสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เอาผมไปคอมเมนต์ด้วยเหรอ
เอ้า
อ้าว
ลืมไปหมดแล้ว
รู้ไปหมดแล้วครับผม ครับ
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 ทำไมถึงชอบทำไมถึงประทับใจทำไมถึงชื่นชมใบเฟิร์นฮะเพราะอะไร
เอ่อ
บอกหน่อยบอกหน่อย
ผมก็ เอ้ยผมพูดไม่ออกผมเป็นอะไรผมพี่ผมเจ๊งหมดแล้ว
ทำไงดีฮะทุกคนทำไงดีฮะ สู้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 แบมแบมสู้สู้
เดี๋ยวบอกเขาเมื่อกี้แบบ จะเป็น จะล้มล้างทีมแม่จะเป็นพี่การเป็นนู่นเป็นนี่
เออไหนบอกโตแล้ว
เจอ เจออย่างนี้ไม่เห็นจะทำอะไรได้เลย อืม คือผมก็นั่งดูนะผมว่าผมดูรายการที่พี่เฟิร์นไปออกกับพี่โอ๊ตปราโมทย์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับผม
อ่า
อ่า
แล้วคือผมก็รู้ว่าแบบว่าพี่เฟิร์นเนี่ยแบบแบบเขาเป็นแบบว่านางเอกที่หนึ่งของไทยเลยอะครับผม แต่พอเห็นอยู่กับพี่โอ๊ตปราโมทย์แล้วแบบ
แต่
เขาเป็นอีกคนหนึ่งเลยครับผมซึ่งจริงๆผมว่ามันเป็น point ที่แบบว่าผมชอบมากเลยครับผมแบบคือแบบไม่จำเป็นที่จะต้อง
เออ พูดถึงเขามองหน้าเขาได้ไหม คือเหมือนคุยกับพี่อ่ะ
ผมจะตายเอา ไม่เป็นไรผมหน่อยผมหน่อยเมื่อก่อนผมก็เป็น
โอ๊ยปันปันปัน
ผมจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบครับผม
ไปหมดแล้วแบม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 ของพวกเราไปหมดแล้ว
ไม่รู้พี่ซีจันอยู่ไหนนะครับขอบคุณมากนะครับผม มีความสุขจังเลย คือ เอ่อผมก็ชอบพี่เฟิร์นอย่างนี้แหละครับผมที่แบบว่าเขาจะเป็นคนแบบว่าติดดินกันเองแบบว่าห้าวๆหน่อยนะครับผม
เออ
แต่แบบเอ่อแบบอ่ะอย่างเรื่องล่าสุดที่พี่ใบเฟิร์นเขาเล่นเป็นสายลับป่ะใช่ไหมแบบเรื่องนั้นน่ะก็แบบ คือเขาก็เล่นแบบมีความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมันมีหลาย moment มีหลาย point ที่แบบมันทำให้ที่ตกผมได้อะครับผม
อืม
ประประมาณนั้นนะ
อ่า
ฮะ
มากครับ
ฮะ ความสูงได้ไหมครับ กล้องไหนครับกล้องไหนกล้องกลางโอเค ได้อีกเหรอครับ อันนี้รูปอะไรครับ รูปอะไรนะฮะ พรีเวดดิ้ง โอเคขอบคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับ